เปิดพระอบพบโบยเลิศสะแมนแตนเลย สิคนให้เบิ่ง ตีนไก่ น้ำยาขนมเส้นตีนไก่แล้วก็มันลูกอีหยังน้อยนี่ลูกที่มันสิมีไข่ที่มีน้ำซอสอยู่ข้างในอยู่แล้วมันเฮากินมันสิแตกในปากปุปะปุปะปุปะไม่จ่ายบ่น้ำยาขนมเส้น ตีนไก่ อันปลานิ่นน้ำยาขนมเส้นตีนไก่ปลานิ่นเลิศสะแมนแตนเลยพี่น้องพี่น้องหิมะบัดที่นี่มาลุย อันนี้ก็ขนมเส้น เส้นงามบ่ เส้นงามอีหลีพี่น้อง เส้นงามงามเบิ่ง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 พุ่นน่ะเส้นมันน่ะ เส้นมันนิ่มมันนวลมันสวนฉไลมันงามอีหลีพี่น้องพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสตอ สตอนอแรด มีแฟนคลับบอกว่ายายอยู่ข้างในมันน่ะในข้างในสตอน่ะมันมีแมลงเยอะเลยนะสันบ่มีจ้ะสตอออสเตรเลียบ่มีเพิ่นส่งมาแบบเกรดดีเลยจ้ะบ่มีแมง แล้วก็ผัก เบิ่งผักเบิ่งเอาผักอีหยังเป็นอีหยังบ่ฮู้ตีกันมั่วซั่วเลยโบ้จัดผักงามคัก มีสปะสาเป็ดเนี่ยผักแพรวแล้วก็ผักสะระแหน่ก็มี เปิดมาทางนี้บักเขียพุ่นน่ะมันซอกอยู่ข้างในหลืบมันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย มันเลิศสะแมนแตนมันนี่ก็บักแข้งเห็นบ่บักแข้ง บักแข้งกับถาดเป่า <laughs> บักแข้งกับถาดเป่าพี่น้องพี่น้อง หิมะบัดที่นี่มันลุยน้ำยาขนมเส้นอายขึ้นหวนหวนอยู่เบิงเบิงเอาเบิงเอาเบิงเอาพี่น้องพี่น้องมาแล้วมาแล้วบัดที่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลิศสะแมนแตนเลยเป็นน้ำอันนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตน้ำช็อกโกแลตมิลเชคใส่ไอศกรีมเอาเลิศสะแมนแตนเลยหิมะบัดที่นี่มามามาโซยกันโซยกันมาสิมามาโซยกันโซยกันออกมาโซยออกมาโซยมาโซยขนมจีนกับยายชมพู่ใส่หมดเลยนะจ๊ะนะเต็มจานนี่ใส่หมดเลยเห็นบ่ ใส่หมดเลยนะคะ เลือดสมัยแต่นเลยบัดนี้ อันนี้ อุ้ยอันนี้จะเพิ่มมาโรยตักน้ำซุปใส่ก่อน ตักน้ำใส่ก่อนนี่ตักน้ำใส่ก่อนนะคะ น้ำขนมเส้นขนมจีนนะคะ โบ้เลือดสมัยแต่นเลยเอาจังใดดีมันจังสีบ่ห่อน เอาจังสีละอ่ะนี่โดนพักกระซ้ำเถอะอ่ะ จังสีบ่เฮียไง นี่ เท่เลยบ่โอ้พี่น้อง เดือดสมันแต่งเลย เดี๋ยวขอนี่ใส่ก่อนนี่เพิ่มได้ฉันผู้แผนกได้กะโอ้ยได้ฉันผู้ก็เขียนมาให้มันถือนะมันอ่านยากอ่านเย็น สะกดนั่งสะกดเป็นชั่วโมงอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ทุกข้อความเลยจ้าข้อความดีข้อความบ่ดีอ่านทุกข้อความฮักสุขุสุขคนน่ะนะเอ้า เขียนมาคอมเมนต์กับฮักสุขุสุคนนั่นแหละแม่นสิสั่งยายชมพู่ยายชมพู่กับฮักคือเก่านั่นล่ะเอ้านี่มากินขนมเส้นน้ำยายชมพู่นี่เอ้า น้ำด่ายายชมพู่กับด่าเด้บอกให้แต่พวกเจ้ายังด่าข่อยเป็นยังข่อยสิบ่มีสิทธิ์ด่าพวกเจ้าได้เอ้ยข่อยด่านี่เป็นข่อยด่าข่อยด่าเจ็บเลยบอกให้อย่ามาแตะฉันนะเธอ เออ อย่ามาแหยมนะฉันไม่เคยด่าเธอก่อนนะแต่ถ้าเธอด่าฉันก่อนนะฉันด่าเธอนะ ซวยไปตลอดปีตลอดชาติเลยนะ นี่ดีเด้โดนยายชมพู่ด่าผู้ใดโดนยายชมพู่ด่าเนี่ยโอ้ยซวย เออไปอาบน้ำจะ10 วัด100 วัด1,000 วัด ก็บ่ล้างซวยได้เพราะยายชมพู่บ่เคยด่าไปก่อนเนี่ย มีด่าบักอันนี้ล่ะด่าอยู่คนเดียวล่ะบักแถ ด่าบักแถอยู่บักแถมันเลวไงบักแถมันนิสัยเสียมันกวนตีนไง บักแถน่ะด่ามันโหลดบักแถน่ะเขาด่ามันทั่วบ้านทั่วเมืองด่ามันโหลด บักแถน่ะ มันบ่ รอดูมันติดคุกอย่างเดียวล่ะบักแถนี่ ด่ามันเลยบักแถน่ะ มันกวนตีนไง <laughs> แค่ไอ้เถอะ <laughs> เห็นว่าเราเสียมันแต่เลยปะน่ะ แต่ยายผู้บกวนตีนแต่ยายผู้กวนน้ำยาขนมเส้นอย่างเดียว ผักอันนี้เป็นผักอย่างหัวมาวางข้างๆก่อน วางข้างๆก่อนมันแซ่บด้วยจะบอกให้ เลิศนะคะ มีปัญญากินกินไปมีปัญญาด่าด่าไปคือว่านะ free country มันบอกว่าอาชีวิตอิสระ แต่ขันด่าคนเลวด่าไปเลยเลย ด่าคนเลวด่าคนกวนตีนนี่ ด่าคนแบบว่าอันมือถือสากปากถือศีลน่ะด่าไปเลยพวกนี้แล้วก็ด่าคนที่แบบว่าอันอย่างก่อนคนอื่นอันคนลวงโลกน่ะด่าไปโลด แต่ยายชมพู่บ่ได้ลวงโลกยายชมพู่บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนเนี่ยบ่ได้ลวงโลกบ่ได้เปิดเงินรับบริจาคไม่ได้โกหกใคร เอาว่างไว้เนาะ ยังพูดแดกโชว์อย่างเดียว <laughs> เทสมุดเลยพุ่น เทสมุดเลยบูพี่หน่อย มันเลิศมาทีนี้เอ้ามันลุยเอาซ่อนเข้าไปใส่เดี๋ยวได้แป๊บนึง มีกระบวง กระบวงอันนี้เป็นกระบวงอัน ตามมัน รสดีมาจากเมืองไทยอันนี้เป็นช้อนทองกระบวงทอง จะสดกระบวงทองกับอันกระบวงรสดีไหนมันสิแซ่บกว่ากันโบ้พี่น้องเอ้ย เต็มคือเก่า มันเลือดบ่ เต็มคือเก่าพี่น้องโอ๊ยปิดฝาไว้ก่อนมันสิเย็นเดี๋ยวได้แป๊บนึงก็ปิดฝานี่ก่อนโอเค เลือดแล้วเลือดแล้วที่มาประเทศนี้มันลุยอุ้ยก่อนลุยลืม เชียดชอบได้จับพี่น้องทุกคู่สู่คน เป็นอัน banana milkshake banana milk chocolate shake ผู้ใดอยากสวยอยากใสอยากสิวฝ้าหายหน้าใสอองตอง สมัยก่อนยายพูดหน้าดำคิริแล้วดีหน้าขาวหน้าเปิดออกมาแล้ว สิวฝ้าก็เริ่มหาย แบบว่าเป็นรอยตีนกาสิก็จะเริ่มลบเลือนหายไป ใช้เป็นประจำใช้เป็นประจำพนวอายุอ่อนลง10 ปีพนวจังสั้นเด้เออสิบอกให้เอออย่าลืม add ไลน์หาฉันพูดเด้อ เลิศ บัดนี้ลุย ลุยนะคะ แซ่บแซ่บ ช้อนทอง ช่วงไว้ทอง ก็เลยใส่ช้อนทอง แฟนคลับขอมาซื่อ มะแขง ผักไผ่ผักแพว ม่วนกันเลย ทั้งการ สวยเบิ้ง มีคอมเมนต์หนึ่ง หลายคอมเมนต์อยู่ คอมเมนต์ก๊อปปี้ไว้ ไม่ถ้าตอบ ต้องคนไหนที่ด่าแบบหยาบๆ เลิศ ใส่ไม่ตัน อันนี้แซ่บ น้ำแตกในปาก ไข่ปุบปับปุบปับปุบปับ สิอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง แซ่บ ขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึง นี่ แกมีโอกาสแทนที่จะเอาวัฒนธรรมของคนอีสาน เฮาไปเผยแผ่ในสิ่งที่ดีๆ งามๆ ของคนอีสาน เฮาอย่างนี้ เฮามีจะดีมากเลยอ๋อโอเคเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง แกมีโอกาสแล้วแทนที่จะเอาวัฒนธรรมของคนอีสานเฮาไปเผยแพร่ในสิ่งดีๆงามๆของคนอีสานเฮามีจะดีมากเลย แต่สิ่งที่แกทำ มันตรงข้าม ถ้าคนต่างชาติไม่รู้เขาก็คงคิดว่าคนอีสานกินอะไรก็คงจะเหมือนยายชมพูกินโชเนาะ หาขวางเอ้ยหาเด็กๆมึงเอ้ยอยากนั่นบ่ <laughs> รายการนี้ confirm อยากไปเบิ่งวัฒนธรรมเผยแพร่ชีวิตอีสาน วัฒนธรรมของคนอีสาน มีสาระ นำก็ เขาไปเบิ่งธรรมะธรรมโมที่มันเผยแพร่ธรรมะ ชีวิตอีสาน เขาไปเบิ่ง อันนี้มันเป็นการธรรมะ มันเป็นธรรมะเทศนา เป็นรายการกินโชว์ กินโชว์ ด่าโชว์ กินไป จมไป กินไป ด่าไป รายการนี้ชมพู่ บ่มีสาระดอก อย่างมีสาระ ให้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยกับเขามีอยู่ด้วยล่ะ หลายช่องอยู่ที่เขามีรายการเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานเนาะมีอยู่เขาเบิ่งสิ ไม่ ก็สร้างให้บอกค่ะ เฮ้ยมันเจ้าโง่หรือเจ้าส่วนนี่ เขาเป็นกระแดะ นี่เด็กกระแดะเสือกบ่เขาเรื่อง เขากินโซ่เขาเห็นรายการกินโซ่แดกโซ่ดาโซ่จมโซ่ นั่นมันเป็นรายการวัฒนธรรมอีสาน ก็นี่อีสานแท้นี่กินโซ่เนี่ย นั่นก็เป็นวัฒนธรรมอีสานอยู่ แดกโซ่แบบสุดรวดตาสวดเนี่ย เห็นปะถ้าอยากเบิ่งแบบ คลิปผู้ดีหรือแบบวัฒนธรรมอีหลีอีหลอที่มันมีประโยชน์นะมีสาระโคตรเข้าไปเบิ่งมันมีอยู่หรอก มันละแซ่บ แซ่บอีหลีเอาผักนี่ก็แซ่บนี่ตอนนี้แซ่บๆแค่กับข้าวแซ่บเลยสิบอกให้ยายพูดดิสะอาดความเบิ่งเฮียนดูสะอาดสะอาด แซ่บ คอมเมนต์อีหยังกับเบิ้งนะก็คิดนะสมองมีไหม ต้องดูสิว่ามันเป็นคลิปอะไร เป็นคลิปกินโซเป็นช่องกินโซ กินโซด่าโซ อวดโซ มันไม่ใช่ช่องธรรมะธรรมโมที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมอีสานอันนี้ก็เผยแพร่วัฒนธรรมอีสานอยู่กินอาหารอีสานอยู่ปะ อยากคอมเมนต์อะไรที่ให้เขาหัวเราะ ก่อนคอมเมนต์ต้องคิดให้ดีนะ แล้วเขาจะว่าเจ้างง อันนี้เป็นคลิปแดกโซ่ ที่มาให้เผยแพร่วัฒนธรรมอีสาน ก็บอกกันรายการธรรมะมาสู่ อยากเบิ่งรายการธรรมะที่มีประโยชน์ ขอเบิ่งธรรมะหนึ่ง ของหลวงพ่อสมปองเด้อ พ่อสมปองนี่หัวพร้อมมันประโยชน์พร้อม มันเขียนอะไรสาระก็มีคนตลกไงหลวงพ่อสมปอง พระสมปองอ่ะ แล้วก็ของหลวงพ่อเสริม ของหลวงพ่อเสริมเคยฟังมาธรรมะ มันเป็นคำว่ามันจะกินคลิปโชว์แล้วก็คำว่าด่าเขา ผู้ลางคนก็โพสต์รูปไปวัดไปทำบุญทำทาน แล้วก็เขียนคำว่าด่าเรื่องผู้เสียหายหายอยากไปใช่แล้วสู้เขาวัดหาสแต็กเลย พวกมือถือปากฝากปากซื้อสิน สู้เขาวัดหาสแต็กไป สู้เขาวัดแล้วมันมีความเจริญไม่ต้องเขาหรอก เขามาแล้วก็มาเบิ้งคลิปเขามาด่าเขาคำหยาบๆคล้ายๆหูจักเขากับบ่หูจัก หูจักเขาเป็นเรื่องส่วนตัวนะเป็นอย่างก็ หูจักเขาเป็นการส่วนตัวนะกับบ่ว่า ไม่หูจักเขาเลยไหม แซ่บ น้ำซุปเป็ดก่อน มันแซ่บ โพดเข้าวัดทำบุญ ไปทำบุญมา อย่างนี้อย่างนี้ สูต้องเฮ็ดบุญดอกสูสิเฮ็ดบุญแล้วสูได้บาปเสียรถ ก็ดีดิโมเดลจริงนะนี่ มันบอกเจ้าอะไรปะ พวกเราก็จะตามด่ามาสั่นตามหน้าตั้งแต่เฮ็ดคลิป ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดคลิปจนพันนี่ก็ยังด่าอยู่เลยครับ เรียกมา ตามด่าถือว่าไม่รักไม่ชอบไม่ได้กดติดตามกดบล็อกไปแล้วก็ยังเด้งขึ้นมาหาความคือขันมันบล็อกก็คือบ่เห็นเลย ขันบล็อกก็คือบ่เห็นเลยเด้จะบอกให้ยาสะโง่อวดฉลาดเด้อ ขันบล็อกก็คือเห็นแล้วขันเจ้ากดมาเบิ่งคลิปมันก็ต้องเด้งขึ้นหาเจ้าประจำเข้าใจไหมเธอ ก็ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเขามาได้หลายๆหลด เลิศนะ คัน ให้คลิปนะ เขาไม่มีคนด่านะมันมีรสชาติต่อ มันมีรสชาติ แสดงว่าย่างผู้นี่ตีบทแตกนะ คันแสดงหนังนะคนแสดงเป็นตัวโกง หรือแสดงเป็นตัวตลก ตัวโกงมันสะใจนะ ไม่ได้ระบายนะ เป็นตัวตลกมันก็สะใจไม่ได้ระบายมันคือเป็นนางเอก หายเรื่องนางเอก หายหาแต่แตกดิ ลุกขึ้นมาตีนตั้งมันหนึ่งนะ <laughs> บ้าเดี๋ยวแต่แกหายเบื้องหลังนางเอกหายที่ตีที่ตีแล้วตัวโกงเขาแบบคมเหงสิ นี่เดี๋ยว ลุกขึ้นมาตีนตั้งมันเปลี่ยนบ้า อินน้ำหนังมันมาค่อน ไม่ใช่เบิ้งไปกับหายน้ำนางเอกที่เก่าหรอกหายน้ำตาบวมพี่น้องเอ้ยสวรรค์เบียง เมื่อวานกับเบิ้งสวรรค์เบียงเมิดมือขนาดเบิ้งสวรรค์เบียงเห็นตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว ที่บักกัน เคนบอก เคนกับแอนซิเลียมนะ ให้มันถึงตาสูบตาบวม เฮงสร้างอีพีสามนั่นเอง คมเหงน้องนะ มันคนเขาเบิ่งอยู่อินนะเดี๋ยวน่ะเป็นลมอ่ะ อีแฟนคลับบอกเวลายายทำคลิปทำไมมองซ้ายมองขวาเบิ่งลมเนี่ยว่ามันอยู่ติดหน้าต่างเนี่ยหน้าต่างอยู่ข้างหน้าเขาด้วยนี่บ่หน้าต่างอยู่ข้างหน้าข่อยอยู่ข้างนี้กับหน้าต่างเบิ่งนกนี่บ่เวลาข่อยเฮ็ดคลิปข่อยมักเบ้าแล้วข่อยก็สิเหลียวเบิ่งหน้าต่างเหลียวเบิ่งนกนกมันหลายไงนกมันสีงามงาม นกมันหลายเลย ก็อยู่อย่างเขาเอิ้น กำแพงเมืองจีนข่อยอ่ะ ลงแจ๊บ นกมันหลายเลย มันเป็นแบบว่าคล้ายๆนกแก้วนะ มันสิมีตัวหนึ่งอ่ะ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลือง แล้วก็สีฟ้า อันนี้มันมาเป็นฝูงเลยแบบที่นี่ บางทีมันกับมันกินน้ำในสระ สระว่ายน้ำ มันกินน้ำนะครับ เป็ดที่กันนกเป็ดน้ำเหมือนกัน ครับ เลิศ สนใจ เลิศเลิศเลิศ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อันนี้นะแซ่บ ฮ้อน เกี๊ยวเศร้า เริ่มสุดกิน กินกระซิวกระสาบ อ่ะก็หนึ่งกัน ยายคนนี้ เสียงหนึ่งเสียงสองคบไม่ได้เนาะ แต่เขาเป็น10เสียงคนสีเห็ด ทำพี่ไหมคะ อันนี้ ได้เป็นหลายเสียงว้าว เป็นนักพากย์หนังได้ที่หนึ่งเลยเด้ เป็นนักพากย์หนังได้แบบสุดยอดเลยเด้จะบอกให้ มาเนาะวันนี้ พระราชา จะขึ้นแท่น ไม่หลายเสียงน้ำภาษายังสองเสียงกระจอก กระจอกแท้ กระจอกแท้ตื้อเด้คบไม่ได้หุยไผว่าคนสิคบเจ้า คนประคบเด้อเจ้า คุณไม่คู่ควรกับฉันนะ ฉันดีเกินไป ฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คอยบ่คบคนผ่านคอยเลือกคบตัว คนผ่านคอยบ่คบเลยเลือกคบ เห็นว่าผู้ให้ก็เลือกคบเลยมูก็ได้ เลือกจนบ่มีมูหมดละ เขาเลยอยู่กับลูกกับผัวไปสบายที่ไหน ไม่เอามาหรอกมูอ่ะ ปากเปียกปากแฉะว่ายากรับหลังเขารวบคุณเขาจ่อย คบไปคบมาขอยืมเงินเนี่ยขอมาหามันยืมไม่ก็เครียด มาหาสแต็ก มาหลังน้ำบาดเจ้าของหนุ่มเนี่ย มาคบ คบไม่ได้ทุกคนสองเสียง เพราะมันเขาอยากคบเจ้าของหาผัวมือ ถามฉันหรือยัง ว่าฉันอยากคบกับเธอไหม บอกได้จ้าขนาดเป็นเมืองไทยนะ ไม่ต้องการมูไปกับผัวตลอนตลอน ไปเลข11ไปกับผัวสองคน ตลอนตลอนตลอน ผัวไปทางไหนก็เจอยายชมพู่ยายชมพู่ไปทางไหนต้องเจอผัว ไม่ต้องการหมู่ไม่ต้องการเพื่อน เลิศ แล้วกับเมี่ยง คนทักกับมายืมเงิน ขอเงิน ขนมแซ่บ กินหมดแล้วนะ สยาม ก็เลยบักกินแล้วล่ะแซ่บ แล้วพวกก็อ่านอยู่ มันก็ตอบ จะอ่านให้ฟัง มีหลายคนตัวอ่านก็คนนี้คนเดียว ที่ข้านค้นหานะ หลาย ใส่น้ำกัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ รวยมีเงินแต่ไม่ช่วยไม่สงสารคนจนเลยว่าสันวะ สิบอกให้ เนี่ยพวกกันบอกหลายคลิปหลายเทียหลายนั่นนี่เลยทุกคนอันส่งเงินเข้ามูลนิธิต่อจ้า ส่งเงินเข้ามูลนิธิเป็นเดือน แซ่บ เขาไม่ได้ติดตามได้ทุกสิ่งหุ่น สิมาตรงให้คนแบ่งสิซุ่มสี่ซุ่มหาบ่เอา นี่แหละขอเงินเฮากันขอเฮาบ่ได้ขนาดบ่ได้เป็นหมู่กันเนี่ยนี่มาหูจักจ้อย ขอเงินเฮาบ่ได้มาว่าเฮา ว่าเฮาเป็นคนรวยจิตใจดำ เงินกับเงินเฮา เฮาหามา เขาเป็นไผเขาไม่ได้หานำเฮา เขาไม่ได้ทุกข์ยากลำบากนำเฮาเขามาขอเฮาเขาขอเฮาบ่ได้มาว่าเฮามาด่าเฮาเป็นบ้า ประสาทก็สั่นข่อยขอเงินเจ้าเนี่ยกันโอนไม่ข่อยเนี่ยต้องให้ข่อยบ่บ่ เขาต้องคิดหัวอกไผหัวอกมันก่อน คิดใจเขาหัวอกเขามาใส่หัวอกเราเนาะพอพี่ก็ถึงแต่ก็ถึงไง ว่าพี่ว่าถึง เอาใจเขามาใส่ใจเรา ก่อนเขาสิยืมเงินคนน่ะ เขาต้องคิดว่าเอ้เขามายืมเงินเขานี่เขาสิให้เขาบ่เพราะเขาบ่รู้จักเขาเห็นบ่ ก่อนให้ทักไปยืมเงินคนไหนเขาบ่รู้จักเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักเขา ว่าแม่นว่าไปยืมเพิ่นเพิ่นบ่ให้ด่าเพิ่นบ่แม่นเด้เป็นบ้าขนาดว่าเขาบ่ทันได้ให้ด่าเขาแล้วถ้าเขาให้ไป มันเราอยากได้เงินคืนสิบ่ฆ่าเขาถิ่มซะบ่เป็นบ้า เป็นลูกฉันก็ไม่ใช่ เป็นผัวฉันก็ไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องฉันก็ไม่ใช่มาขอเงิน ขอเงินมันยืมเงินไม่ให้หรอก ไม่เนี่ยไม่ให้ ว่าใจจิตจะทำกับตามไม่ให้ นี่นะจะบอกให้ ยายชมพู่นะกับพญายกำลังไทยนะ ส่งเงินทุกเดือนเลยเข้าอันมูลนิธิ อันนี้เขาไม่ต้องขอยาก มันเป็นมูลนิธิเด็กกำพร้าเด็ก อันนี้นะเด็กเล็กที่จีนนะ พวกอพยพนะ เด็กหน่อยคุ้งโรคก่อนปอดนะ แล้วกับหมาแมวจรจัดเป็นมูลนิธิหมาแมวจรจัด แล้วก็เป็นมูลนิธิคนที่เป็นมะเร็ง แล้วก็มูลนิธิคนชรา สี่มูลนิธิ ส่งเขาทุกเดือน เขาบ่ต้องขอยาก อีหลี บาดนี้มูลนิธิเขาสิไปเฮ็ดจังไดก็เรื่องของเขา เขาส่งไปให้เขาแล้ว แต่ว่าคันสิมา ในเฟซเนี่ย กดมาขอเงินมายืมเงินนี่แล้วโลดจังผู้สิให้บ่ให้ อยากด่าด่าไป ฉันไม่รู้ไม่สน ฉันไม่รู้ไม่ชี้ อยากด่าด่าไป แซ่บ จริงใจ เลิศ ทำไม่จัง